เหลี่ยมเครื่องจิงเกอร์เบล
เฮ้ยเซกัวเขามือถือเหรอกูเปิดรูปแรกที่กูเจอคือ
เป็นไซตามะก็ดีเหมือนกันนะครับเวลาตายง่ายภัย
อุ้ยไอสัตว์เดี๋ยวติดเหลืองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลืม
แต่งไซตามะได้ไซบีเรียนแบบนี้ก็ไม่เอา
ไซบีเรียนพ่อ
ไซตามะเอกับเซล่อมูนเอฟใครใหญ่กว่าเรามาวัดกันดู กดกี่ชาติก็ยังราดไม่ลงเนาะ
น้องกูไม่ได้ขี้ไอสัตว์กูไม่ได้คอสเป็นขี้
มีร้านเว้นไหมครับมองไม่เห็นจูดี้ลุงเอเลย
<laughs> อ่าพอกูเก็บดีก็บอกว่ามองไม่เห็นแต่กูโชว์ไหม
ลิงบาบูน
มึงนั่นแหละลิงบาบูนเอาไหมกูโชว์แม่งเลยไหมว่าของกูขนาดไหนอ่ะมึงจะได้รู้ว่าไอ้เหี้ยเสาหลักเมืองอุบลคืออะไร
หัวโล้นแบบนี้เสื้อเหลืองแบบนี้ใช่เลยไซตามิด
ไซตามิดพ่อ <laughs> มึงอะไซตามิดไอ้เหี้ยมึงอะตามิดไอ้ควายเด็กเปรต
ไซตามิดหรอครับ
มึงนั่นแหละไซตามิดพวกมึงนั่นแหละไซตามิดไซตามิดแม่งไอเด็กเปรตมึงนั่นแหละไซตามิด
ไซตามิดบ้านพ่อบ้านแม่เมืองอะใส่แว่น
แม่งไซตามิดอยู่นั่นน่ะ
ขนมไข่แมน ฟันเหลืองแมนยินดีให้บริการสวัสดีครับ
ฟันเหลืองแมนมั่งขนมไข่แมนมั่ง
ปัญญาอ่อน
มึงอะปัญญาอ่อน
ไซตามิด
กูว่าวันนี้กูได้ไซตามิดน่าจะสี่หมื่นกว่าบาทเฉพาะแค่ไซตามิดเนี่ยน่าจะได้เยอะ
ไซตามะพันจุดหนึ่งห้อยเบ้ขวา
มึงนั่นแหละพันจุดหนึ่งห้อย มึงเอาดีๆที่น้องกูจะสวัสดีคนดูเนี่ย
ขอไซตามะได้ไซคอหมา
มึงอะไซคอหมาไอ้เหี้ยรุ่นนี้ต่อยจะมาแตก
เหลืองยันฟัน
เหนื่อยฝ่ายเลยไอ้เหี้ยกูเลยอย่างเหนื่อยวันๆแม่ง
วันนี้ลุงเอคอสเป็นหมอปลาหรอครับ
ไม่ใช่หมอปลานะครับผมแย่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  ช่วยผมด้วย
แต่เวไซตามะได้ไซตามิช
มึงเนี่ยได้ไซตามิด
ไซตามะอีสาน
เออกูไซตามะอีสานต่อยหน้าแม่งเอาไหมลุงเออยากแบบถ่ายพร้อมกับทุกคนนะครับทุกคนชูสองนิ้วมาหน่อยนะครับอ่ะมองหน้าพี่หน่อยน้องเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้แป๊บหนึ่งอ่ะยิ้มทุกคนยิ้มเร็วอ่ะเผยยิ้มมาเผยยิ้มเผยยิ้มสองสี่อ่ะถ่ายกับคนดูหน่อยอ่านี่รูปพวกมึง ถ่ายให้ละไอ้พวกเด็กเป็ดนี่แหละรูปพวกมึงอ่ะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับถ่ายรูปให้ทุกคนนะครับอ่าลุงเอถ่ายรูปให้ทุกคนนะเซฟไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เจ
ฉันคือตำนานยืนให้ดูหน่อยครับลุงคอสเป็นขนมขาไก่โลตัสหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้ากูเป็นไซตามิดแสดงว่าตอนนี้กูเป็นพ่อสินะเอ
ไม่ใช่ครับว่า
เรียกพ่อสิลูกเอไอเฮีย
พ่อมึงเถอะ
วันนี้วันเกิดแค่ลุงไม่บิดหนูก็ดีใจแล้วค่ะไอเปรตไซตามาอ้วนกระดูเปรี้ยวอิ่มรกหมา
เอ้ย กูไอไอไอข้าวขามตอนแรกกูจะ birthday มึงกูไม่ birth เลยอีดูอีเหี้ยแม่งร้อยหนึ่งกูว่ากูจะ
ไซ
birthday ฉ่ำแม่งมึงด่ากูกูไม่ birth แล้วเออเกิดเกิดถ้ามึงน่ะนะครับ
หรอ
<laughs> นั่นแหละ
เสียใจมากค่ะลุงเอแต่งไม่ลงทุนหมิ่นคนดูแต่งไซตามะได้ไซตามิดอันนี้ก็ไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีดละ
เป็นอะไรอ่ะ น้อง กลัวไม่เอามึงกลัวไม่เอามึงไซตามิดน่ะ
เอยิ้มหน่อยหุ้ยอะไรคิดฟัน
ขี้มั้งอีเหี้ยเออ
ลุงเหมือนจะมีสมองแต่ลืมในท้องแม่แล้วแม่โยนทิ้งไปครับรักลุงนะครับ
โอ้โห หรือไม่ได้สมองแล้วแม่ดัน เห็นแล้วอย่าโดนทิ้งไปอีก
เบียวไข่เจียว
กูไม่ได้เบียวไข่เจียวครับลุงเอไม่ได้เบียวไข่เจียวน้องคนบ้านป้ามึงคอสเป็นไข่เจียวเหรออีควาย
กล้วยหอมจอมซน
ครับ กูไม่ได้คอสเป็นกล้วยหอมไอ้เหี้ยเอาดีๆดิ
ลุงครับลุงเคยแปลงฟันไหมครับ
อืมดูถามคำถามกูอืมดีก็รัก
นั้นกล้ามหรือทุเรียนหมอยทอง
น้องไม่ใช่ทุเรียนคนเหี้ยอะไรทุกพกทุเรียนหมอนทองไว้ที่หน้าอก
วัดไหนว่าใส่ผ้าคลุมด้วย
อืม วัดไหนวะใส่ผ้าคลุมด้วยถามกูวัดไหน
ไก่โอกก
อืมแต่งเป็นไก่โอ๊กอีกกู
สุดยอดมากเลยค่ะเมื่อวานยังพุงพลุ้ยอยู่เลยวันนี้ซิกแพคมาเต็มเลยค่ะเสียวมาก
ลุงเอสายชาร์จพังใช่ไหมอันนี้เตือนเป็นอุทาโบรกับทุกคนนะครับลุงเอไปซื้อสายละลายหูฟังกูไปด้วยคือไม่มีเวลาไปห้างไงก็ไปซื้อตามร้านอ่ะสุดท้ายมึงดูไฟเกือบไหม้ห้องคนบ้านพ่อมึงอวดไฟจะไหม้บ้านเหรอน้องฮะอวดพันพ่อมึงเถอะพวกสายชาร์จนี่ซื้อให้ดีนะน้องนี่ละลายติดเลย
สปอนเซอร์มาโกนหัวถือว่าแสดงความชัด พระติดปีก
พระบ้านป้ามึงติดปีกเหรอน้องมึงก็พูดไปเรื่อยพระติดปีก
ไซวาสิบ่อถิ่มกัน
ไม่มีครับไม่มีใส่ว่าที่บอกทีมกันครับ
ลูกอีนูวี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 ลิปซิงหน่อยครับ
ขอบคุณหนึ่งร้อยน้องน้ำฝนด้วยนะครับมึงเป็นเหี้ยอะไร ครับ
ผมฝึกฝนร่างกายจนไร้เทียมทานตอนนี้ผมพร้อมที่จะสู้กับคุณแล้วปีเตอร์เดนแมน
อ่านะฮะ
ไซตามะอิหร่าน
มึงอะไซตามะอิหร่านนี่เหี้ยฟังนุ่มขึ้น
ถึงว่าเทียนพรรษาที่อุบลจะแห่อยู่ไหนมานั่งอ้วนสตรีมอยู่นี่เอง
นะครับ อืม อ่า อ่าคอสเป็นเทียนเป็นสาวอุบลนะครับให้พ่อมึงเป็นคนเหลาให้นะครับ
จริงแล้วลุงเอเป็นคนกัมพูชาแต่เขาไม่ยอมรับตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาเป็นคนกัมพูชา
กูไม่ได้ไปกัมพูชากูกำแต่กระดอเนี่ยวันๆเนี่ยแล้วก็ลูดผิวเนี่ยนะ
วันนี้แต่งตัวเป็นซุปเปอร์มิดหรอครับ
เออซุปเปอร์มิตรสิทธิ์คางแยกไอสัตว์นี่แหละซุปเปอร์มิตรสิทธิ์คางแยกอีเหี้ยกูเนี่ยซุปเปอร์มิตรสิทธิ์คางแยก
มีชุดโนบิตะบวมน้ำด้วยรอครับ
อืมโนบิตะบวมน้ำอีกเอ้ากูว่าอะไรนี่เหลืองอีกเหลืองยันฟันอ่ะ
ฟันเหลืองแมนขนมปังหน้าท้องทาด้วยคอนซีลเลอร์
โอ้โห พูดฟันเหลืองปุ๊บขึ้นฟันเหลืองแมนเลยโอ้โหชีวิตกูผ่อนพอเหมาะเจาะไปหมด
เอครับร้องเพลงหน่อยครับเพลงอะไรก็ได้หนึ่งสองสามเริ่มโคตรร้องเพราะเพราะอะไรถึงร้อง
ครับ ไม่ว่าจะสู งเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ชุดแบบนี้ทรงผมแบบนี้ชัดเลยไซไซไซหัวปายอายสาดคนเอี้ยอะไรคอสธรรมชัยโย
ตามะ
มือทั้งสองข้างที่แดงคือลุงไปทะลวงรูโลหิตของผู้สาวซำน้อยมาหรอครับไซตามะ และก็ใช่ครับวันนี้ลุงขอลงก่อนนะครับชุดรัดไปหมดแล้ววะครับสำหรับวันนี้ฝากตามิดด้วยนะ
ฝากตามิดฝากเฮียอะไรฝากตามิดด้วยคืออะไรน้อง
ไซบีเรียน
มึงนั่นแหละไซบีเรียนนี่เฮีย
ชุดแบบนี้หัวโล้นแบบนี้ฟันเหลืองแบบนี้ทำตุงแบบนี้ใช่เลยไซตุงมิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบ้ซ้าย
มึงแหละใส่ตุงมิดมึงนั่นแหละใส่ตุงมิดเบ้ซ้ายมึงนั่นแหละใส่ตุงมิด
ผักติดฟันครับลุงผมหวังดีนะนั่นกล้ามหรือภูทุเรียนครับที่ลุงพกไว้ที่ท้องถุงมือวินมอไซค์
ไอ้เหี้ยติดจริง ไอ้สัตว์ฟันติดฟัน กูเพิ่งรู้นะเนี่ย
วันพระแมน
เอ้ยวันพระแมนน่ารักอะชื่อน่ารักอะวันพระแมนเฮ้ยได้ว่ะ มึงอะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อน ถูก
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยถูกแล้วบทจะถูกไม่พูดเหี้ยอะไรก็กลายเป็นถูกเออดี
ไอ เอ ไอ อู อ้วน ลุงอยากดูมายากลไหมหนูได้เสกวัวเข้ามือถือลุงแล้ว
อ่ะ ไหนวะ
ยกมาดู ดูดี หน้าตัวเองไง เหลี่ยมเครื่องจิงเกอร์เบล
เฮ้ยเสกวัวเข้ามือถือเหรอกูเปิดรูปแรกที่กูเจอคือ
เป็นไซตามาก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลาตายง่ายภัยจะได้ไม่ต้องเปลืองผ้าห่อศพ
อุ้ยไอสัตว์เดี๋ยวติดเหลืองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลืมไอ้เหี้ยแม่งติดเหลืองบอกว่าไอสัตว์ไม่น่าโอ้หาเรื่องอีกแล้วกูแม่งเอ้ยโชว์รูปพี่เอฟไอ้เหี้ยไปโชว์หน้ารูปพี่เอฟ
ฮัลโหลตามิด
ไปฮัลโหลกับพ่อมึงนะครับฮัลโหลตามิดอย่างเงี้ยนะเขามีแต่ฮัลโหลคิตตี้นะครับมันไม่มีฮัลโหลตามิดนะครับ
กล้วยบูด
มึงนั่นแหละกล้วยบูดไอเด็กเป็ด
ปูอะไรมียี่สิบขาติกตอกติกตอกปูเสือนอนสวิงกริ้งกันสิบคนชายเก้าหญิงหนึ่งพ่อมุงปูไรมียี่สิบขาเมืองอย่าหลอน
ปูเสือนอน อืม โอ้โห แม่งจะชายเก้าหญิงหนึ่งไอสัตว์เละหมดเลยนะ
แต่งตัวเป็น เรื่องอยากปรึกษาครับที่เพียแถมคุยเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เรียบร้อยแม่เบียบทำฟาร์มมอนพังไอ้เหี้ยกูจะรั่วแล้วถ้ากูไปซ่อมหาว่ากูมีส่วนร่วมอีกไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยเบียบทำฟาร์มมอนพังน้องชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวลุงเอทำชุดเพชรก่อนน้องลุงเอจะบุกนรกไปเอา netherite วันนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดก่อน
ไซ เห็นที่เป็ดจัดอันดับความกามยัวครับ คิดไงกับที่เป็ดเอาตัวเองไว้ล่างสุด
คือมันจัดให้ตัวเองดูดีอันเนี้ยมันสร้างภาพให้ตัวเองเก่งเนี่ย
ทุเรียนแมน
มึงอะไรทุเรียนแมน
ผมหล่อไหมครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยหน้าตาไม่ได้ครึ่งใกล้เคียงกับคำว่าคนเลยเดี๋ยวลุงเอไปเช็คฟาร์มมอนก่อนไอ้เหี้ยกูต้องใช้ด้วยนะเนี่ยแม่งหูฟังเสียงกันไม่ไม่นุ่มเลยว่ะแม่งเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่แล้วกันอันนี้ซื้อฉุกเฉินเนี่ยน้อง
บอกพ่อมุงรู้ยัง
กูไปบอกพ่อกูเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูจะไปโทรหาตามิตรบอกว่าหูฟังไม่นุ่มเนี่ยแล้วเดี๋ยวพ่อกูไปใช้คอมฟอร์ตในการเอามาผสมเนี่ย
โดให้ ห้าเค เอาไม่เอา ห้าเค
เอา
คือ ห้า คุกวาย
อืมมึงเลยฮะควายพ่อมึงเถอะ
ลุงสแกนคอหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอไปเช็คฟาร์ม monster ก่อนน้องไอ้เหี้ยวันนี้กูจะมา enchant netherite กูเนี่ย
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็เรื่องของมึงเดี๋ยวมึงรอดูแล้วกันจบไลฟ์กูชุดดำอ่ะนักรบชุดดำเดี๋ยวกูจะกด เอฟ สาม กับ G เพื่อเป็นแกนแล้วค่อยวางระเบิด ที เอ็นที
ตุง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 จนจัวจุยเร็ว
กูศึกษามาแล้วถูกไหมลุงเอพูดถูกไหมกด เอฟ สาม กับ G เพื่อเช็คเส้นแล้วก็ค่อยวางระเบิดตามเส้น วายสิบห้า
ครับลุงเอวันนี้เบียวเป็นโนบิตะใส่ผ้าคลุมเหรอครับ
ไม่ใช่โนบิตะใส่ผ้าคลุมครับพูดถึงผ้าคลุมกูขอออกก่อนกูอึดอัดชิบหายเลยชุดเชี่ยอะไรเนี่ย
ไซตามมาปล่อยพลังให้ดูหน่อยครับเสีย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 บ
นี่แค่หมัดธรรมดานะ
ไซตามิด
มึงอะแหละใส่ตามีดมึงนั่นแหละ
ให้เลือกระหว่างลุงเอกับปิมกับกาย
เอ
ใครหล่อกว่ากัน
เอ
ผมให้เลือกคนหล่อครับไม่ได้ให้เลือกควายครับ
ครับ
ผมมีความในใจจาบอกและผมนับถือลุงเอเป็นครูบา
ครับ เฮ้ย เฮ้ย
บา ทา
บะ มึงเลยบาทายเฮีย
เกือบได้เป็นกล้วยปิ้ง
กูไม่ได้คอร์สกล้วยปิ้งครับน้อง
เอมีเงินอยู่ยี่สิบบาทซื้อลูกชิ้นสิบห้าบาทจะเหลือเงินกี่บาทเหลือยี่สิบบาทเพราะมุงขโมยมา
ครับ อ่า อ่า เสือห้าบาท กูไม่เคยขโมยน้อง
นักวิจัยเผยมะนาวไม่ใช่ผลไม้แต่เป็น
พังยังไงวะ
ฝากตามแฟนชื่อแอมให้กลับบ้านหน่อยครับคิดถึง
อีแอมมึงกลับบ้านหน่อยผัวมึงคิดถึงผัวมึงหิ้วมาแล้วอีดอกเอ้ย
ลุงเอเอาขมิ้นมาทาเสื้อทำไมครับ
ชิบหายแล้วพี่เอฟพี่เอฟทางสร้างความชิบหายแล้วอีเหี้ยพี่เอาตายแน่กูไม่เกี่ยวดีกว่า
ใครถาม
ไม่ได้ใครถามน้องมึงงานเข้าแล้วพี่เอฟไอ้เหี้ยเละเลยแม่ง
พี่เป็ดบอกเมื่อวานลุงไปตีหม้อกับพี่ปิมจริงไหมครับ
จริงไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้ทำจังไรแบบนั้นครับไม่ใช่ครับแล้วแม่งแล้วแล้วแม่งเขาต้องการดินปืนกันด้วยนะ
รกแล้ว ก็ไม่รู้เกือบทำบ้านไฟไหม้ เสื้อเหลืองแบบนี้ นี่เพราะไม่ไปซื้อของ I have นะครับ ถอนเลยครับพี่เปา
กูกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวไม่ต้องมา เอ เอฟ เอ เอฟ เฮียอะไรแม่งทำพังคนเดียวร้อง เอ เอฟ
มะม่วง
มึงเลยมะม่วงไอ้เฮียร้อง เอ เอฟ ช่วยกันว่ากูไม่ได้เกี่ยวเฮียอะไรกับเรื่องนี้เลย โอ้โห เอ เอฟ จับมือไม่หักหลัง
ลูกซิกแพคโชว์ได้ไหมครับลุงเอขา
คือกลายเป็นกูไปมีส่วนร่วมด้วยกูไม่ได้เกี่ยวเฮียอะไรเลยครับพี่เอฟกูไปหา netherite กูดีกว่าแม่งกูไม่เอาด้วยหรอกแกทำยังไงให้มันระเบิดวะกูงงว่ะไอ้เฮียกูไม่เอาด้วยหรอกแม่ง
ของคนกวนดีนี่ดีไอไอเอสเอซีพียู
เอ เอฟ ช่วยกันไม่หักหลังเฮียกูไม่ได้เกี่ยวข้องมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยบอกกู เอ เอฟ
เฮ้ยนี่มันไซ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 ตามิดกุ๊ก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 อะ
นี่มัน ใส่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว มึงใครเนี่ย
รักแรกแค่แอบมองรักที่สองคือยิ้มให้รักที่สามพูดจากใจพูดออกไปพ่อเมืองเต๋าตัด
นี่ไงรักที่สามเกือบตายโหงเลยไอ้สัตว์เนี่ยมัวแต่รักที่สามเนี่ย
ฝากถึงพวกบอกลุงไปนรกคือกลับบ้านนะลุงไม่ได้นรกส่งมาเกิดแค่ไปตามพูด
แม่ง แม่งเกือบแล้วมัวไปเล่นกับโดเน็ตอยู่เนี่ยเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเกือบตายต้นไลท์เลยอีเหี้ยเกือบพีเอฟชิบหายแล้วพีเอฟไปรีบซ่อมเถอะทำอะไรก็ทำสักอย่าง
เงิน
พีเอฟต้องรีบทำแล้วนะเกือบตายอีเหี้ย
หลวงพี่แมนหรอครับฟันหน้าเลเซอร์บีมเหลือง
ไม่ใช่ ไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยว
ลุงเอใครมาว่าลุงเอไม่หล่อผมเถียงหัวชนฝาเลยนะลุงหล่อจัดเลยอะ
เออเห็นไหม เห็นไหม
ตามมาตรฐานควายไทย
อืมเห็นไหมหล่อตามมาตรฐานควายไทยเห็นไหมล่ะเดี๋ยวสักพักแม่งใส่ร้ายใส่ความกูอีกพีเอฟเนี่ยกูว่าเนี่ยทำทรงเนี่ยซ่อมไม่ได้อะเดี๋ยวลุงเอไปหาเพชรเพิ่มอีกนิดนะน้องเพราะว่าลุงเอจะทำชุดเกราะให้มันดีๆก่อนจะไประเบิด
ไซ
netherite นะครับชิบหายแล้วทีนี้ดินปืนแม่งในฟาร์มมอนก็ไม่เกิดเนาะใช่ไหมทุกคนไม่ลุงเอคิดว่าลุงเอเปิดมาปุ๊บลุงเอจะไปเอาดินปืนมาทำ
แปด
ที เอ็น ที หลายๆลูกแล้วไปไปบึ้มไอ้นี้ไงลุงเอจะไปบึ้มในนรกไงความหมายอ่ะ
วัน
แต่พีเอฟเข้ามาปุ๊บเซอร์ไพรส์กูนี่บ้านเป็ดเหรอเพื่ออะไรเนี่ยปลูกสีฟ้าไว้เพื่อเฮียอะไรเนี่ยวะเนี่ยยืมยืมชุดเป็ดเป็ดมันจะว่าไหมวะน้องถ้าเรายืมชุดเป็ดแล้วก็เราไปบุกนรกนี่เป็ดมันจะด่าไหมวะ
เหงื่ออก หนึ่ง สวัสดีเนนคำ
ไม่ใช่เนนคำครับขโมยเลยเนี่ยมึงก็ยุอย่างนี้แล้วไปฟ้องพวกมึงไอ้เหี้ย
ลุงลุงเมืองอ่านชื่อกูผิดชื่อกู จี ไอ เอ เอ็น ที อ่านว่าใจแอน
กูจะอ่านว่าแกนเนี่ยทำไมอ่ะกูว่าแม่งพีเอฟเอาเหล็กไปหมดแล้วเนี่ยมึงเชื่อป่ะเชื่อกูไหมมึงเล่นกับกูไหมพีเอฟเล่นก่อนเพื่อนเนี่ย
ลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไซตานุช
แล้วกูมาทำไมเนี่ยเฮ้ยเอ๊แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กูว่าแล้ว อุ้ยทุกคนมันต้องเอาออกถูกป่ะเพราะมันเยอะเกินเนี่ยเดี๋ยวมันเต็มกล่องแล้วมันจะกลายเป็นล้นเนาะอุ้ยแค่
บอง ลุงเอแสนจะนัดที่ปีโป้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสายชาร์จเซเว่นมีไม่ลงทุน
เนี่ยเห็นไหมมันตันแล้วเนี่ย กูมาเคลียร์กล่องให้นะเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างเยอะ
เหลืองเหลืองที่ตัวนี่เอาฟันตัวเองขูดหรือเปล่าครับ
เต็มกล่องไปหมดอ่ะล้นอ่ะ มันล้นนะน้องไม่ไม่ไม่เดี๋ยวลุงเอจะไปแลกสมุด enchant ไว้ก่อนรอชุด netherite นะครับไม่น้องไม่ได้โจรครับลุงเอไม่ได้โจรแต่ว่าเราต้องเอาเคลียร์กล่องครับไม่งั้นมันล้นครับเสียดายของไปแลกสมุด enchant ไว้ก่อน
พะตะโมนิริลูมาโนสาโมดา ลุงครับมาหรือเครื่องลุงเอชอบนมไม่ใหญ่จริงไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนเป็ดเฉเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอต้องเฉคืน
จริงครับไม่ไม่ใช่ ไอ้เป็ดมันมันตัดต่อน้องกูไม่เคยพิมพ์จังไรขนาดนั้นมันตัดต่อไอ้เนี่ยมัน discredit คนอื่นเพื่อตัวเองมันสร้างภาพลักษณ์อยู่น้องเป็ดอะมันสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองอยู่อย่าไปเชื่อน้องเวลามันทำอะไรอะ
เบียวกล้วยหอมจอมซน
ไม่ได้เบียร์กล้วยหอมครับแต่งานใหญ่นะเนี่ยพี่เอฟเนี่ยไปเที่ยไปทำ <laughs> กูอยากรู้ว่าพี่เอฟทำยังไงมันพังวะกูงงมากเลย
เป็ดขิงชุดเนเธอร์เอยอมไม่ได้แล้วเป็ดขิงแฟนเอยอมได้หรอ
นี่แหละ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงรอดูน้องเดี๋ยวลุงเอจะไปแลกสมุด enchant ไว้เตรียม ตอนนั้นมันจะมันจะได้รีลุงเอไม่ได้ขโมยนะครับลุงเอแค่มาจัดการไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่รีนะครับลุงเอต้องไปรีบแลกของไว้ก่อนนะครับ
วันปุงมิตร จะเข้าเกมตอนไหน ห้า เอ
กูเล่นแล้วน้องมึงโดตอนไหนเนี่ยมึงโด delay กันขนาดนี้เลยเหรอวะ Power V เดี๋ยวเราต้องแลก Power V ไว้ทำธนูแต่ลุงเอยังไม่ทำชุดเพชรแล้วนะน้องโอเคป่ะ
ลุงเซฟรูปพี่เอฟไว้ลุงเอทำไมพระสวดต้องเอาตาละปัดบังหน้าไม่รู้เขินมัง
ครับ ทำไมอ่ะ ไม่ใช่น้องมึงนรกเด็กกบาลเขินมั้งเพราะมึงเถอะกูจะรู้ว่าเขินมั้งเดี๋ยวลุงเอจะไปลุยนรกก่อนเดี๋ยวไปเตรียมของกับน้องแป๊บนึงวันนี้เอาจริงละกูยอมไม่ได้แม่งเป็ดอวดชุดดำกูต้องเป็นนักรบชุดดำครับ
นี้ ลุง ลุงเอครับจะมีอีเวนต์ออกงานเจอแฟนคลับอีกไหมครับพวกผมเตรียมมีดปืนดาบพร้อมแล้วครับ
มึงจะฆ่ากูให้ได้เป็นเฮียอะไรเนี่ย
เอลุงเอผมต้องการให้ลุงมาเล่นกับผมที่ลิเวอร์พูลลุงอยากเล่นตั้มแน่งไหนแย
เฮ้ย น้องน้องเอ่อโมซาร่าไม่ได้อยู่สุพรรณนะ
ใช้หัวชาร์จลุงเอครับขอถามหน่อยได้ไหมครับนี่ไซตามะหรือพระเล่นยาครับ
ครับ ได้ครับ มึงเนี่ยนรกเด็กกบาลพระเล่นยาเฮียอะไรพระเล่นยาแล้วเรือกูมาจากไหนตั้งสี่ห้าลำเนี่ยไอสัตว์กูเบียวเฮียอะไรของกูเนี่ยเก็บหอมกก่อน
ยอดโดตั้งเยอะไม่หาของดีๆมาใช้เอาไปเที่ยวบาร์โฮสหมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอสายเหลืองเครื่องเลื่อม
มึงฟังว่าคำว่าฉุกเฉินได้ไหมน้องกูบอกมันพังฉุกเฉินมันพังฉุกเฉินนี่เฮีย
อย่าพยายามใช้สายชาร์จร่วมกันหูฟังก็หูฟังเมาส์ก็เมาส์มือถือก็มือถือใช้ร่วมพังไว
อ๋อ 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 อ๋อขอบคุณห้าร้อยด้วยนะครับแนะนำทีห้าร้อย
ลุงเอช่วยด้วยครับผมได้ยินเสียงตุ้มคาดว่าหูฟังระเบิด
ขอบคุณมากครับ เนี่ยมึงอย่าเที่ยวปั่นนะน้องมึงอย่าเที่ยวปั่นเรื่องหูฟังกูระแวงอยู่
ใช้หูฟังเสียเสียระวังมันระเบิดตุ
เนี่ย้มึงจะปั่นเนี่ยกูก็ยิ่งระแวงอยู่มึงก็บอกกูบอกอยู่เนี่ยเมื่อคืนมันไฟเกือบไหม้ไฟไฟเกือบไหม้บ้านแม่งกูระแวงหูฟังจะระเบิดใส่หัวกูเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อคืนไฟเข้าเลยอะ
ม ใช้มัดหมี่ไป แต่เป็น มาบนกับอินทผลัมอิหร่านครับ
โอ้โห
ถ้าพรุ่งนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาโดนลุงเอแสนหนึ่งครับสาคาดการเหตุการณ์วันพรุ่งนี้วันนี้บิดขอตัวไปซื้อหูฟังก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเข้าสูตร
อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ลุงเอสั่งไปแล้วแต่ของมันกว่าจะมาถึงไงน้องนะครับเพราะว่าร้านก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงน้องนะครับลุงเอก็เลยต้องหาฉุกเฉินมันไอ้เหี้ยมันเสียงมันแบบแปลกมากอ่ะ
ใจ พี่เอขา
ขา
พี่เอขา
ขา
พี่เอขา
เรียกแต่มีเหี้ยอะไรหนาเนี่ย
มรึงทับขากูเอ
เอา
ลุงในอนาคตอันใกล้ลุงจะจัดงาน meeting กับ เอฟ ซี ไหมครับขอสัก สามถึงห้า วันนะครับ
โอ้โหไม่ได้จัดขนาดนั้นหรอก
ขอพระสวดวันแรก
น้องไม่ได้พ่อมึงอะ meeting จัดพระสวดด้วยอะกูจะรู้ว่าแม่งโอเคเดี๋ยวลุงเอตั้งสมาธิกลับมาก่อนน้องไอ้เหี้ยไม่รู้อะไรเนี่ยขอกินจีบีก่อนแล้วกันไอ้สัตว์
มือแล้วครับ
ระแวงหูฟังเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะลุงเอวันนี้วันเกิดหนูแต่ไม่มีใครถือเค้กมาเลยขอบคุณลุงเอที่สร้างรอยยิ้มนะคะ
ครับ เอ้ ย อ่ะ birthday น้องนะครับเป่าเร็วที่รัก happy birthday ขอบคุณนะน้องเอิญนะ
ขายิ้มหน่อยค่ะ
birthday อ่ะเป่าเค้กอ่ะลุงเอไม่มีใครให้ลุงเอให้อ่ะ
ถ้าลุงไฟช็อตเดียวผมเอาทีนพุงอัดจอไปที่ยอดหูฟังให้ครับ
มึงเก่งจริงๆลูกอีเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นมันไซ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 บีเรียนฮัสกี้ในปากมุงไอเหลือง
ไซตามะ
yellow คุง
มึงนั่นแหละเย็นลูกคุงไอ้ควาย
เปลี่ยนหูฟังเถอะลุงผมกลัวมันระเบิดยังอยากดูลุงนานๆ
กูเปลี่ยนแล้วน้องกูเปลี่ยนแล้วกูก็ระแวงเนี่ยพวกมึงจะปั่นน่ะ
หากลุงเอถ้าลุงกล้าไปคุยกับพนักงานเซเว่นว่าเลือกถุงยางไซส์สี่สิบเก้าให้หน่อยครับเดมาโดให้อีก
ครับ ว่า ไม่แล้วเตอร์เขาตอบกลับมาว่าเอาปกติพี่เอซื้อห้าหกนี่ครับทำไมวันนี้เอาไปให้ใครล่ะคะอย่างเงี้ยพี่เอฟฟาร์มทำฟาร์มมอนกลับมาเกิดละพี่เอฟซ่อมมาฟาร์มมอนละ
ลุงเอครับด่าเมียผมให้หน่อยมันชื่อไอ
ครับ อีไออีควายมึงเลิกกับผัวมึงเถอะคนเหี้ยอะไรโดนเด็ดด่าเมียตัวเอง
ลุงเอครับผมสงสัยครับถ้าในทะเลมีมีดโกนขายปลาหมึกจะมีหนวดไหมครับ
ครับ ครับ อ่า เออ ถ้าในทะเลมีมีดโกนขาย
ลุงเอคะจากใจหนูคือมันดุงจริงๆนะคะ
ครับ เนี่ยมึงจะจะทักแบบนี้เดี๋ยวไลฟ์ติดแดงกูไม่อยากให้มันติดบ่อยๆเดี๋ยวช่องปีวีเหี้ยจะทักกันตุงตุงตุงเนี่ย
Happy Birthday หนูหน่อยนะคะขอแบบดูดดื่มด้วยนะคะ
กูไม่กล้าเต้นเนี่ย birthday น้องนี่แคท
ละเมิงจะทำตาเหลหาพ่อเมืองหรอสวัสดีนี่สิรินะหาน้ำให้กินหน่อยคอแห้งแล้วก็นะเอแปรงฟันบ้างได้กลิ่นจากเอทุกวันเลย
ครับ อิซิลิมึงตบกับกูไม่รู้อีเหี้ยเนี่ยมึงพูดมาเนี่ย
ใครบอกคนไทยไม่สามัคคีดูจากแชทไลฟ์ลุงเอได้เลยครับ
เออ เป็นไงเห็นไหมสามัคคีพร้อมกับเดียวกับช่องกูนี่แหละช่องอื่นตีกันช่องกูไม่เคยตีกันตีแต่กับกู
ทำไมวันนี้ลุงหล่อจังครับหล่อลุงเอครับเล่นโทรศัพท์นานปวดตาจังเลยใช้แว่นอะไรดีครับท็อปเจริญดีกว่า
ครับ ออฟตัด เรื่องของแม่มึงจะไป
ปักหมุดเมนใหม่ใกล้ฉัน
มึงแหละปักหมุดเมนใหม่ใกล้ฉันมึงนั่นแหละกูไม่ได้ใส่หูฟังแล้วปักหมุดเมนใหม่ใกล้ฉันหรอกอีเหี้ย
นี้กูสิริเองวันนี้วันแรงงานมึงยังใช้งานกูไม่พักเลยไอ้เหี้ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสิริก็เหนื่อยเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอใช้แรงงานทาส
เออ โอ้โห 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 โอ้โหสิริระบายเหี้ยสิริระบาย
ลุงเอครับผมสู้ใครไม่เลยครับจนได้ฉุกจงกรบิวตี้หนึ่งเดือนครับใช่ครับผมปรักยองซอกน้อย
ครับ ทำไมอ่ะ อ่า อ่า อ่านะครับปลั๊กซอยละมึงไอ้เหี้ย
น่ะฟังแต่ของแพงพอฟังของถูกเอรับไม่ได้เอหัวสูงเอการละครเอรับยอดเอเบียวหูฟัง
น้องมันไม่เกี่ยวกันไอ้เหี้ยมันความเคยชิน
ลุงเอครับชมพ่อเอหน่อยครับขอแบบยั่วๆครับ
ครับ พ่อเอ๋มาเป็นเมียเอเธอ
หูฟังซื้อที่ไหนครับ
เซเว่นฉุกเฉินไงกูบอกว่ากูต้องซื้อฉุกเฉินมาใช้มันก็เลยแบบเสียงมันก็เลยไม่คุ้นชินเนี่ยเดี๋ยวลุงเอจะซื้อมาสองอันแล้วเอามาเผื่อสำรองด้วย
แต่งไซตามาออกมากูนึกว่าไก่ต้มขมิ้น
มึงนั่นแหละครับไก่ต้มขมิ้นใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หูกูหน่อยนะว่าหูกูจะไม่ตกอยู่ในอันตรายนะครับ
ลุงเอเด้าโตะให้ดูหน่อยครับผมไม่มีแรงทำงานเลยครับผมอยากได้แรงบันดาลใจครับขอบคุณครับ
อืมอ่ะแรงบันดาลใจเอาไปสัตว์อืม แรงบันดาลใจแม่งแรงบันดาลใจพ่อมึงเถอะให้กูเด้าโต๊ะมีแรงบันดาลใจจังไรชิบหายโต๊ะ
ลุงเอื้อนผมไปอาบน้ำรักลุงเอนะคะจากลูกปลา
เฮ้ยลุงเอรักน้องลูกปลาจังเลยอ่ะชื่อลูกปลาดูน่ารักตะมุตะมิอ่ะ อยากกินลูกปลาน่ะ
ลุงเอกลัวความสูงไหมครับ
กลัวดี
เยสเมตัวไร
มึงอะตัวอะไรเห็นไหมพอเนี่ยเนี่ยมึงจะพูดตุงตุงตุงเนี่ยกูไม่ขึ้นเพราะอะไรเนี่ย
อ้วน
เออกูอ้วนแต่ก็น่ารักไงครับขอบคุณหนึ่งร้อยด้วยนะครับแม่งพูดเลยเสียสติชิบหายเลยวันเนี้ย
วันนี้แต่งเป็นหัวหนองดงขโมดหรอครับ
หัวหนองดงขโมดไม่รู้จักครับน้องอะไรคือหัวหนองดงขโมดครับ
ลุงเต้นสะเง้นให้ดูทีครับ
อย่า ฟิวขอบคุณหนึ่งร้อยนะครับอย่าเพิ่งสังเกตนะครับเพราะว่ามึงพิมพ์ตุงๆเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์มันติดแดงนะครับมันก็ตุงออกมาจริงๆนั่นแหละเดี๋ยวแม่งไปเต้นเต้นมั่วๆติดแดงไอ้สัตว์ติดกันเดี๋ยวแดงทีเกินเนี่ยไม่เอาแล้วอ่ะ
หูฟัง ไม่เชื่ออ้าวพ่อนะ
เอ้ย เอ้ยเจอแล้วลุงเอจะทำทั้งชุดแล้วก็ลุงเอจะไปบุกนรกเพื่อเอาไประบึ้ม Nether นะครับทุกคน สวยมาแล้วมาแล้วมาอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ลุงเอครับบอกชมวิวหน่อยพานนท์ไปกินผัดไทย
อุ้ย ชมวิวพานนท์ไปกินผัดไทยหน่อยครับเอาแล้ว อุ้ย
ชุดไซตามะ หน้าไซบีเรียน
อุ้ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมห่มเหลืองฟันเรืองแสงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันทองยังสอนใจเอฟันทองสองทาง
อุ้ย โอ้ย ดอกเดียวยี่สิบเมตรดอกเดียวยี่สิบเมตร
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหี้ยเลยก็ดูกับตามึงสิครับมึงไม่เชื่อได้ไง มึงดูกับตาดี
แชทมันปั่นลุงตอนแรกนึกว่าแกล้งเง่าสรุปเง่าจริงมันไม่ตลกนะจะทำให้ไลฟ์ไม่สนุกนะครับ
ใช่ไม่ไม่เมื่อกี้ลุงเอกลัวจริงนะน้องเพราะว่าเมื่อคืนถ้าใครไม่เจอเหตุการณ์มึงไม่รู้หรอกมันลุงเอก็เลยกลัวจริงน้องเพราะว่าเมื่อคืนแบบน่ากลัวมากอะกูตั้งสติแล้วกูปิดสวิตช์ได้ทันอะเจอเหตุการณ์เมื่อคืนกูไม่ตลกนะไอ้เหี้ยกูแบบ
อะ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 
กูวิ่งไปปิดปลั๊กก่อนเลยอะ
ลุงเอครับเอาจริงๆผม
ครับ
เอฟ ซี ลุงมานานแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
ลุงอ้าปากโชว์ผมทีได้ไหมกว้างหน่อยผมจะเสร็จแล้ว
อุ้ยอุ้ย
หูฟังอาจจะดี
อุ้ย
แต่หูลุงอาจจะตึงก็ได้นะคะ
ค่ะ
ไซตามิดขวยตุง
อุ้ยเนี่ยเซนตมิดอุ้ย
ลุงลุงครับขอกำลังใจในการขรีของผมหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขรีจนหมดแรง
ครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ลุงเอครับผมโดเนทครั้งแรกครับขอถามนะครับวิทูตคำถนอมสีใครหรอครับ
ครับ ครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายโคตรพ่อโคตรแม่กูครับเออจบไหม
จีวรแบบไหนหรอ
อุ้ยแป๊บเดียวสามสิบเมตรดิเฮีย
หนีมา stream เกม
ไม่ได้พาหนี stream ครับเอาว่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปหา Nether ทีนี้ของเราจะฟูไว้น้องเจฟด้วยนะครับ
ลุงเอครับลุงไปจ่ายค่าเทอมให้น้องนักศึกษากับพี่ปริมจริงหรอครับ
ไม่จริงครับพี่ปิมเขามีครอบครัวแล้วครับพี่ปิมรักครอบครัวครับมึงไปเชื่อเป็ดแม่เป็ดแม่งสร้างภาพให้ตัวเองน้องแล้วมันดิสเครดิตคนอื่นไปหมดพี่ปิมเขารักครอบครัวครับพี่ปิมรักพี่เจนนะครับไอเป็ดอย่าไปเชื่อนะครับน้องมันเป็นตัวเนี้ยมันมันไอ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหูฟังพังรับ ไม่เชื่อลายทำไมไอ้ขวย ลุง
Netherite มันอยู่ วาย สิบห้าใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวรอให้มอนมันเริ่มเกิดแล้วก็เราจะเอาดินปืนไปทำ ที เอ็น ที นะครับลุงลุง
ลุงเอ
Nether บอกพี่เอฟแบบไปใครไปมันกูไม่อยากไปกับพี่เอฟฝากบอกพี่เอฟหน่อยบอกพี่เอฟแยกกันไปเถอะกูไม่ไปด้วยกันจริงกูกูไปกับพี่เอฟนี่กูกลัวมากกูจะรู้ว่าเปลี่ยนชื่อเอฟ
ระวังครับไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง
Dragon Slayer ไอสัตว์ตายเจ็ดสิบสี่
ลุงเอมองกล้องหน่อยครับหล่ออุบาทเลยครับ
แม่งตายเจ็ดสิบสี่ร้อง F Dragon Slayer เฮียกูจะรู้ว่าเพิ่งเห็นชื่อวาย
ไอทอง
สิบห้า ใช่ไหม วาย สิบห้า แล้วขุดเป็นทางตรงใช่ไหมครับ
ลุงเอครับที่คางลุงเป็นแบบนี้เพราะลุงกินยาคุมใช่ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ กลับใจเปลี่ยนเธอให้เป็น เอ ลุงระวังนะครับตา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 แม็กหมดละแต่กูมีแม็กสำรองตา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 
ระวังอะไรอ่ะ สนุกไหมมึง
ขออวยพรให้กดบัตรคอนวง The Darkest Romance ให้ได้ถ้ากดได้จะกด
เฮ้ย
sub กับกดไลค์ให้ครับลุงที่ปรึก
อุ้ยขอให้น้องดักโรแมนนะครับขอให้น้องได้ไปดูหลัก
ไซ ตาดูด
ขอให้น้องได้
ม้า
ขอให้น้องไอ้เชี่ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวตึงโรงกลึงถามหา
ไม่ใช่ตัวตึงลงกึ่งถามหาครับ
ข้างหลัง
อุ้ยไอ้อะ
ยินดีด้วย คุณคือผู้โชคดีที่จะได้เข้าแข่งขัน เอ็ม อาร์ Beast Battle Royale สู้กับกอริลล่าหนึ่งได้เงินสิบบาท
เฮ้ย อืมกูกับกอริลลาได้เงินสิบบาท
ไซตามะไม่มีหมอยนะลุง
น้องแล้วไหนอ่ะไหนหมออ้อยอ่ะอันนี้ไม่ใช่หมออ้อยน้องผมกูครับใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับเอาอย่างนี้น้องหมื่นไลค์เดี๋ยวกูไล่ยิงกายหงิดมันเคยไล่ยิงกูมันมึงทำคลิปไปเดี๋ยวกูแก้แค้นเดี๋ยวลุงเอแก้แค้นเอาไม่เอากายหงิดมันทำคลิปไล่ยิงลุงเอลุงเอเห็นอยู่
ทดสอบพูดไลฟ์กับแมว กำลังใจผรีสุดแรงกัน ลุงเอเป็นลุงเอค่ะหนูเพิ่งเลิกกับแฟนมาขอกำลังใจหน่อยค่ะร้องไห้หนักมาก
ครับ อ่า เฮ้ยน้องปายลุงเอเป็นกำลังใจให้นะครับเลิกกับแฟนคนนี้ไม่เป็นไรแฟนใหม่อาจจะดีกว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิมโอ้ยไม่ใช่
ลุงเอครับเบิร์ดเดย์ผมหน่อยครับผมชื่อพีเปิดดอได้ไหมครับเพื่อผม
ครับ เอาไอ้เฮียนี่ไอ้จังไรมึงถามคำคำไอ้เด็กเป็ดนี่
ขมับแม่ง